สวัสดีค่ะ ร้านขนุนโฟโต้นะคะ วันนี้ขนุนโฟโต้มีงานพิมพ์รูปสีและรูปขาวดำมาฝากให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นงานของลูกค้าที่ถ่ายภาพน้องหมาที่บ้านแล้วเขาเลือกพิมพ์ขาวดำนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตงานนะคะ ของที่ร้านเนี่ยจะเป็นขาวดำคือขาวดำจริงๆนะคะ ลูกค้าจะไม่ติด blue green หรือ red คือไม่ติดสีฟ้าเขียวหรือแดงค่ะ งานที่ร้านจะเป็นงานพิมพ์คุณภาพสูงนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะว่าความละเอียดคมชัดมากๆนะคะ ลูกค้าที่ถ่ายภาพมาคมๆ หาที่พิมพ์รูปสวยๆ แวะร้านขนุนโฟโต้เลยค่ะ งานขาวดำเป็นงานที่พิมพ์ค่อนข้างยากนะคะ งานที่จะได้สีที่มันตรงขาวดำจริงๆเนี่ยหลายๆร้านไม่ได้งานแบบนี้นะคะ ลูกค้าถ้าสนใจแวะเข้ามาชมได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นงานภาพสีเนี่ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่างานของที่ร้านเนี่ยพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์พิกเมนต์9สีแท้ สีสันเนี่ยสวยสดคมชัดนะคะ ให้สังเกตนะคะดำดำจริงดำสุดนะคะ แล้วก็สีก็คือจะสวย อันนี้น้องเขาถ่ายส่งงานอาจารย์นะคะเมื่อวานมีพิมพ์ 32 รูป วันนี้เพื่อนๆเห็นงานแล้วก็ส่งมาพิมพ์เพิ่มอีก 8 รูปนะคะ เราทยอยพิมพ์เพิ่มออกมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานพิมพ์คุณภาพสูง แวะร้านขนุนโฟโต้เลยค่ะ ติดต่อที่เบอร์โทร 085 677 1884 หรือทักไลน์หรือ Facebook search ขนุนโฟโต้ก็เจอค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ